สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์ก็จะวางไปสูตรหลักสิบล่างนะคะ หาสูตรใดสูตรหนึ่งให้มันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบล่างหรือว่าหลักหน่วยล่าง ถ้าเรามั่นใจสูตรแต้มเราก็สามารถหาตัวเลขได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูหลักสิบล่างให้มันหลากหลายสูตรเข้าไว้นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหลักสิบล่างแบบ4ตัวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้แล้วก็พร้อมกับเก็บไว้ในสมุดเก็บสูตรนะคะ อาจารย์จะเก็บไว้ในเล่มที่30นะคะสำหรับสูตรนี้ สอนให้ก่อนเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเราใช้แสนบวกร้อยบนเอา2ตัวพอนะคะ มีค่าเท่ากับ x บวก1บวก4บวก3ทำตามนี้เลยนะคะ ก็จะได้หลักสิบล่างช่วงนี้อยู่แค่4ตัวนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่งวดที่ออก99นะคะ แสนก็คือเดี๋ยวจะดูนิดนึงเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะเก็บสูตรไปนะคะ เดี๋ยว เราจะใช้สูตรนี้ด้วยนะคะ09แล้วก็99หลักแสนเราจะใช้งวดที่ออก65นี่นะคะ มาทำเป็นสูตรเดี๋ยวอาจารย์ดูให้เนาะตั้งแต่งวดที่ออก65นะเพื่อที่จะให้ออก99นะคะ ค่ะงวดเดียวนะคะ ย้อน1งวดนะ แสนในที่นี้นะคะคือ เลข8นะ8แล้วบวกกับร้อยบนก็คือเลข0 8กับ0บวกกันได้8บวก1เป็น9 9บวก4เป็น13 3บวก3เป็น6ออกมาที่99อย่างเงี้ย งวดแรกเลยเนาะ99งวดที่2แสนก็1นะคะร้อยบนก็9 1บวก9ก็เป็น0 0 1 5 8ออก09ต่อมานะคะหลักแสนเลข1นะคะ แล้วก็ร้อยบนก็เลข2 1บวก2เป็น3เดินไป3 4 8 1ออก30งวดที่4นะคะ แสน2ร้อยบน8บวกกันเป็น10นะ0 1 5 8ออก16ต่อมางวดที่5หลักแสน9บวกกับร้อยบน6เป็น15 5 6 0 3ออก62 ต่อมางวดที่6 100,000ร้อยบน5บวกกันเป็น6เดินไป714นะคะออก11ต่อมานะคะหลักแสน เลข2นะร้อยบนเลข4 2บวก4เป็น6 6 7 1 4นะล็อกเดียวกันเลยออก6 7นี้เลยนะ แล้วก็งวดที่8 104,000ร้อยบน7 4กับ7เป็น11 1 2 6 9ออก91งวดที่9นะคะ แสนนะคะ9ร้อยบน4 9กับ4เป็น13 3 4 8 1ออก46นี่เราไล่ไปเรื่อยๆนะคะณเวลานี้ยังอยู่ที่4ตัวนี้อยู่นะคะ ต่อมางวดที่แล้วนะ ตรงที่ออก46 103,000นะ ร้อยบน8 8กับ3ก็เป็น11นะ1 2 6 9ออก66นี่ค่ะแล้วมางวดปัจจุบันแสนก็7ร้อยบนก็2 7กับ2ก็เป็น9ก็ได้9บวก1เป็น0บวก4ได้4 4บวก3เป็น7อาจารย์ยังไม่ได้ขยับนะขอโทษด้วยนะคะ107,000ร้อยบน2 7กับ2เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก4ได้4 4บวก3เป็น7นะคะ9047ณเวลานี้ยังเดินอยู่แค่4ตัวนี้อยู่นะคะ9047นะ ที่เราทำมาก็จะเด่นไปที่เลข0ใช่ไหม4ถ้าจระเข้ฟาดหางเอาอยู่นะ7ก็ยังไม่เจอเด่นหลักร้อยนะ9ก็ยังไม่เจอเหมือนกันเนาะก็มีเลข0นะคะก็ยังติดอยู่นะคะ แล้วลองมาดู อีก2สูตร3สูตรนะคะที่อาจารย์จะแนบมาให้เดี๋ยวเอานี้มาไว้ด้านท้ายนะ มาดูสูตรนี้นะคะ ของวันที่16ตุลาคม2566ตามนี้เลยนะเริ่มงวดที่1เลย แล้วก็งวดที่ออก16นะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะตัด16มาให้นะตรงนี้ได้0158เมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนกันก็คือ0บวก1ได้1แล้วก็บวก4เป็น5แล้วก็บวก3เป็น8แบบนี้นะคะเอาไว้ตรงนี้เลย แล้วอันนี้จะเป็นสูตรคู่คี่นะสูตรนี้ คู่หรือว่าคี่นะสูตรที่อาจารย์แนบมาให้นี่อีกสูตรหนึ่งนะ ตามสูตรนี้นะจะใช้แสนบวกหน่วยครั้งที่2บวก1คงที่มีค่าเท่ากับ x นะ x บวก5แล้วก็บวก3นะคะตามนี้เลย เมื่อที่ออก16อาจารย์ดูก่อนนะ16 16 16เราก็จะใช้งวดที่ออก30นะ นี่ค่ะตรงนี้เลย872แล้วก็30เพื่อที่จะให้ออก616นี่นะคะ อาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือนี้ให้เนาะ ดูให้รายละเอียดต่างๆนะคะ แสนคือ2เปลี่ยนปากกาหน่อยแสนสองหน่วยครั้งที่2เลข8แล้วก็บวก1คงที่อย่าลืมนะคะสำหรับสูตรนี้ก็บวกที่1อันนี้แบบ3หลักนะ1ตัวนี้นะก็คือบวกทุกงวดเลยเดี๋ยวใส่สีไปทุกงวดเลย ตามนี้ แล้วเราก็มาทำการแกะสูตร แล้วก็บวกกัน2 8 1เป็น11นะ1บวก5เป็น6บวก3เป็น9ออก1 6นะคะ1 6จะมีหลัก10นะกำลังหาหลัก10อยู่นะเลยหลากหลายสูตรเลยนะทั้งสูตร6หลัก7หลัก4หลัก5หลัก3หลักเอาหมดเลยนะคะลองมาเทียบดูนะ ก็169เมื่อกี้นี้0158ใช่ไหม นี่จะมีเลข1อยู่นะคะ อันนี้ชนตัวเดียวเลยเนาะเลข1 0ก็ไม่มี5ไม่มี8ไม่มีในตรงนี้นะนะ ต่อมาแล้วดูงวดที่2ตรงออกที่16 109,000หน่วยครั้งที่2 1แล้วก็1คงที่9 10เป็น11ได้1บวก5เป็น6 6บวก3เป็น9นี่ออกมาที่62ใช่ไหม62 62แล้วสูตรที่เป็นคู่คี่นี่ได้เลขคู่นะคะเลขคู่ก็มี68 682อันนี้1กับ9มาชนนะคู่คี่นี่ชนคู่ตัวเดียวเลยค่ะ ถ้าเทียบคู่คี่นะ ปากกาจะหมดอีกแล้วด้ามนี้เพิ่งจะเปิดนะคะท่านผู้ชม มันไม่มีหัวปิดมามันก็เลยแห้งง่ายนะคะ แล้วก็6นะนี่ค่ะ1กับ9จะไม่มีนะมีเลข6อันนี้5603ก็ได้เลข6นี่ค่ะ นี่ อาจารย์พยายามทำให้หลากหลายสูตรเลยเนาะสำหรับ FC นะคะ ต่อมางวดที่3ตรง62มาดูหลักแสนเลข1หน่วยครั้งที่2เลข4แล้วก็1คงที่4 5 6นะได้6บวก5เป็น11 1บวก3เป็น4ออก1 1อันนี้จะเป็นแนวของตรงนี้เลขคี่นะคะก็จะมีเลขคู่ปรากฏมาอยู่2ตัวออก1นะอันนี้915เห็นไหมคะ อันนี้1นะเป็นเลขคี่คือ915ถ้ามาเทียบเลขคี่มีตัวเดียวคือเลข1นะคะ ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเลขแนวของเลขคี่นะเทียบกัน ส่วนสำหรับอันนี้ก็ได้6 7 1 4ก็มีเลข1อยู่นะคะ ตามนี้นะ ต่อมานะคะงวดที่4ถอดสูตรก่อนเนาะ แสนเลข2หน่วยครั้งที่2เลข8และบวก1คงที่2กับ8เป็น10เป็น11นะได้1 1บวก5เป็น6บวก3เป็น9เนี่ยออก6 7ใช่ไหม อันนี้ตัวเลขมันเลขคู่อันนี้สูตรที่2นี่ก็เป็นเลขคู่นะ0 2 6ใช่ไหมไม่มี0กับ2ฝั่งนี้นะไม่1กับ9ก็มีเป็นเลขคี่ใช่ไหมคราวนี้เราต้องการเลขคู่มีตัวเดียวคือเลข6เลข6ก็ตัวนี้นะคะ 6และนี่ก็6 7 1 4ก็เลข6ตามนี้เลย สาธุขอให้เข้านะงวดนี้ ต่อมาเลข5งวดที่5งวดที่5เราก็มาดูตรงที่ออก6 7มาดูหลักแสนก่อนเลยเลข4หน่วยครั้งที่2เลข9และ1คงที่เป็น10เป็น14ได้4บวก5เป็น9 9บวก3เป็น12อ้าวอันนี้เป็นแนวทางของคู่คี่นะผสมนะแต่สูตรคู่คี่ที่มันเข้านี่มันได้เลขคี่นะคะเลขคี่คือเลข9ตัวนี้ อันนี้เป็นเลขคู่2ตัวเลขคี่มีแค่ตัวเดียวชนที่9อันนี้1 2 6 9ก็เลข9นี่เลย ตามนี้นะ9 9 9นะคะนี่ ต่อมางวดที่6ที่ออก91นะ หลักแสนเลยตัวแรกเลข9หน่วยครั้งที่2เลข6และ1คงที่เป็น10เป็น16นะได้6 6บวก5เป็น11 1บวก3เป็น4นะแนวคู่คี่นะคะอันนี้สูตรที่2ที่อาจารย์แนบมาให้นี่ก็คือ เลขคู่นะ460เนี่ยเลขคู่ มันจะชน2ตัวนะชน4กับ6มันจะไม่มีเลข1นะ ก็แสดงว่า4กับ6เด่นนะคะ2ตัวนี้แล้วมาดูสูตรที่3ที่แนบมาอีกสูตรหนึ่งก็ไม่มีเลข6นะมีแต่เลข4แบบนี้ สาธุ ขอให้จัดจะนะ ตามนี้เลยนะ ต่อมาดูงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเราก็มาแกะสูตรก่อนที่ออก66ที่ออก46นะจะมาทำให้ออก66นะของงวดที่แล้ว46อ้าว อาจารย์ทำยังเนี่ย46ใช่ไหมเอาทำก่อนก็ได้46ก็มาดูหลักแสนเลข3หน่วยครั้งที่2เลข7และ1คงที่เป็น10เป็น11นะได้1บวก5เป็น6บวก6บวก3เป็น9อันนี้เป็นแนวคู่คี่ผสมนะอันนี้แนวเลขคู่6 8 2ไม่มี8กับ2อยู่ฝั่งนี้เลยนะคะก็มีแค่เลข6ตัวเดียว เลข6ส่วนตอนนี้ก็1 2 6 9ก็มีเลข6ตามนี้เลยนะ6 6 6นะเห็นไหมคะ นี่ตามนี้เลย ทั้งหมดเนี่ย3สูตรที่อาจารย์วางให้สำหรับคลิปนี้นะ ในแนวของหลัก10ล่างที่เราลองมาดูงวดที่เราจะใช้จริงๆนี่นะคะ งวดปัจจุบันของวันที่16ตุลาคมนะ เช็คเลย งวดที่ออก66มาดูหลักแสนกับหน่วยครั้งที่2แสนเลข7เลยนะคะหน่วยครั้งที่2ก็เลข4นะเดี๋ยวเอา7มาก่อน7 หลักแสน หน่วยครั้งที่2เลข4แล้วก็1คงที่7กับ4เป็น11 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 7แล้วบวกเราบวกที่3นะเป็น10ได้270สำหรับคู่คี่งวดนี้ได้เป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชมเลขคู่นี้มีทั้งหมด2สูตรเลยนะเป็นสูตรระยะยาวก็มีนะคะแต่ว่าระยะยาวนั้นมันหลุดไปงวดหนึ่งมันหลุดไปหลักหน่วยที่เป็นเลขคี่นะมันไม่หลุดหายไปแต่มันย้ายไปที่หลักหน่วยแล้วก็กลับมาเดินหลายงวดเลยนะ4 5 6 งวดนะคะ เดินต่อสำหรับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะก็คือเลขคู่ เลขคู่804นะคะอันนี้ได้มาจากนะเดี๋ยวอาจารย์ถอดสูตรให้ดูนะแสนคูณ2บวกร้อยบนบวก2คงที่เดี๋ยวค่อยถอดนะคะดูตรงนี้ก่อน2อันนี้อะไรนะ804ใช่ไหม ไม่มี8กับ4เลยนะคะมีแค่เลข0นะที่เห็นอยู่เนี่ยเลข0นะ ค่ะ นี่เลข0และนี่9047นะคะก็เลข0อีก นี่ค่ะมันก็จะได้เป็นแนวที่ชนเป็นที่เลข0นะคะ แล้ว ถ้า4นะ ใส่จระเข้ฟาดหางเอาอยู่ก็ไม่ได้นะคะนี่เลข4ถ้า2นะคะสายแข็งเอาอยู่ก็ไม่ได้นะ2ตัวที่เหลือๆก็2ถ้าเอาดินสอตัดออกไปเนาะ2อันนี้คือสายแข็ง4นี้ก็คือจระเข้ใช่ไหม มันก็จะเหลือเลข8เลข0อันนี้ก็เลข0เลข8ก็ไม่มีนะคะ8ไม่มี อันนี้8ก็ไม่มีฝั่งนี้มี7กับ7นะแต่ถ้าเป็นแนวของเลขคู่มันก็ไม่สวยในเลข7ใช่ไหม แต่อาจารย์ก็อยากให้ติดไว้ในเลข7ตัวเนี้ย เดี๋ยวเขาติดเป็น78แล้วกันเนาะ78อาจารย์ชอบ8นะคะสำหรับงวดนี้แต่มันไปเด่นที่หลักหน่วยของอาจารย์เนาะบางท่านอาจจะไปเด่นในหลัก10นะของอาจารย์เด่น8ที่หลักหน่วย จะเป็น08 78แล้วก็68นะที่อาจารย์จะให้สำหรับงวดนี้นะ เอาตามนี้เลยเนาะอันนี้มันทะลุที่เลข0ถ้ามันแนวของสูตรมันเข้ามานะ7งวดที่อาจารย์ทำให้ตัวอย่างนี้มันก็เข้าตามนี้ถ้ามันจะเข้าต่ออีกงวดหนึ่งก็จะต้องเป็นเลข0นะคะ0นะ ตรงนี้นะ สูตรสุดท้ายนี่อาจารย์สอนไปในช่วงต้นคลิปนะคะ สูตรนี้ก็กำลังบอกอยู่นี่และสูตรนี้เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งขยับลงมานะคะข้างล่างเนี่ย แสนนะ7ใช่ไหม7 2ก็เป็น14บวกร้อยบนเลข2แล้วบวก2คงที่ ตัวนี้แหละ เนี่ย ที่เป็นสูตรคู่คี่เนี่ยนะ4กับ2เป็น6บวก2เป็น8 8นะบวก2เป็น0แล้วก็ตรงนี้บวก4นะ อันนี้บวก4 0บวก4ได้4 8บวก4เป็น12อันนี้บวก4นะคะ อันนี้บวก2ตรงนี้อาจารย์บวกให้ผิดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแก้ก่อนอันนี้มันไม่ใช่บวก2นะเป็นบวก4สูตรเนี้ย บวก2แล้วก็บวก4นี่นะ ตามนี้เลยเนาะมันจะถูกต้องนะคะก็จะ9 0 4 7นี่ก็0 0 0เลยนะนี่เหมือนก็6 6 6แบบนี้นะ4 4 4นะก็สู้ไปที่0นะถ้าใครจะสำรองก็สำรองเป็นที่8ถ้าเล่น08ใช่ไหมคะเราจะเล่น08สำหรับงวดนี้นะ ถ้าตัวเลขที่อาจารย์ชอบนะณเวลานี้เนาะที่ทำมาก็จะตัวแรกเลยนะ08นี่ค่ะ แล้วก็จะมีที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น6 8 6 8 8 6นะ แล้วก็จะเป็น7 8นี่ค่ะ ชอบอยู่ประมาณนี้นะคะณเวลานี้นะล่างนะคะมี3ตัวนี้ นี่ค่ะตัวฟันก็คือ08เลยนะคะ ตามส่วนตามสัดส่วนเลยคือ08หลัก10 0นะหลักหน่วย8 08แล้วถ้าเกิดว่า6นะมันมาใช่ไหมมันจะเป็น68นะคะ68แล้วก็78 72 14เป็น15เดี๋ยวอาจารย์ดูแต้มหน่อย บางครั้งมันไม่ได้แต้มก็มีนะคะ อันนี้เป็น14อันนี้แต้มไม่ได้นะคะแต้ม4ไม่มีถ้าแต้มเดิน มันจะเดินต่อหรือเปล่าระยะ24งวด24งวดเขียนไว้ก่อนนะว่าเป็นแต้มมองเห็นไหมเนี่ย แต้มนะตัวนี้ แต้มถ้า5ตัวจะมี2 5 6 8แล้วก็0นี่ค่ะ ใครชอบแนวเลขตรงนี้มาจับกับแต้มก็ได้นะแต้มก็เดิน24งวดแบบไม่หลุดเลยนะคะถ้า08เนี่ยมันได้แต้ม8นะตัวแรกเลย08ถ้า68เป็น14แต้มไม่มีเผื่อแต้มหลุดนะคะท่านผู้ชมก็ติดไว้ เพราะเราทำมามันมีเลข6ที่เป็นตัวเด่นใช่ไหม6อาจจะเป็น68นะ7ตัวทางมุมเลขนะมันจะเป็น7กับ0คู่นี้แหละเดี๋ยวอาจารย์ลงให้ดูจากต่อจากคลิปนี้เลยก็ได้นะคะ7เนี่ยอาจารย์จะชอบ7นะแต่ตามจริงแล้วมันตัวเด่นมันจะเป็น0เนี่ยที่เราเห็นมาแล้วเลขวิ่งตัวเดียว ตัววิ่งหลัก10ล่างตัวเดียวก็เลข0เหมือนกันนะคะเนี่ย08 68แล้วก็ ถ้า7ก็อาจจะเป็น78 78 72 14เป็น15แต้มได้นะคะแต้ม5ถ้ากรณีมันจะออกเป็น76 62 12เป็น13แต้ม3ก็ไม่มีเหมือนกันถ้าเราจะจับ76อย่างเงี้ยนะคะ6กับ7เนี่ย แล้วจะเป็นอะไรได้อีก 78และ70แต้ม7ก็ไม่มี60มีแต้ม6นะคะจะเป็น06 06ชอบ8มากกว่านะคะถ้า6มาก็เป็น68แต่ตัวเดียวบางทีมันก็เสียวนะคะเพราะว่ามันสลับกันมาอาจจะไม่มาแล้วอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะคะสำหรับงวดนี้ ที่อาจารย์ทำให้นะคงจะจำกันได้ใช่ไหมที่เป็นสลับเป็นอะไรอะ16 16แล้วก็1แล้วก็6 6แล้วงวดนี้ก็6นี่ค่ะงวดนี้ก็ได้เป็นเลข6นะคะ6จะ6อะไรนะคะท่านผู้ชม6อาจารย์ก็ให้เป็น68ถ้า67เป็น13ก็ไม่ได้อยู่ดีก็ประมาณนี้นะคะเผื่อเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมณเวลานี้นะที่อาจารย์ชอบมากๆก็คือ08นี่แหละมาตรงๆเลยถ้ามานะคะ08 68 14เนี่ยไม่ได้นะคะ72 14 78นี่ได้อยู่นะตัวเนี้ย ให้ติดไว้นะคะท่านผู้ชม3ตัวเนี้ย ถ้าเผื่อแต้มหลุดนะ68เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้อาจารย์จะลองวางตัวเลขที่ได้ที่จะมีทางเลขให้ดูนะเดี๋ยวลองทำดูนะเผื่อจะเก็ตนะคะเผื่อจะมีคนชอบนะ ตามนี้นะคะเนี่ย08 68แล้วก็78เนี่ย ถ้าตามหลักมันก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวฟันนะคะ08ตัวกัน68 78แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเราชอบเราก็กลับตัวนะสูตรทุกสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตร อะไรคะคู่ตรงล่างอะไรมันก็หลุดนะคะท่านผู้ชมมันก็หลุดมา 3-4 งวดแล้วนะคะที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไม่จัดมันแล้วมันมาแล้วก็แย่เลยนะคะท่านผู้ชมตามนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้แคปนะคะทั้งหมดนี้เลย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะหลุด จะหายไปนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะนี่อาจารย์ให้ดู ข้างบนไม่ต้องดูแล้วดูแถวๆนี้นะเผื่อสำคัญนะมีแต้มมีอะไรให้ดูนี่นะคะมีสูตรอันนี้คือสูตรนี้นะอันนี้ก็สูตรนี้แล้วส่วนสูตรข้างบนสูตรนี้ก็คือข้างบนนู้นนะคะ นี่ข้างบนนี้ ทำยังไงจะเห็นทั้งหมดประมาณ เห็นอย่างละนิดละหน่อยนะคะเดาๆเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะขออนุญาตใส่สีนิดนึง ตามนี้